เวลาพูดถึงการปฏิบัติหลายคนก็อย่างแรกที่นึกถึงก็คือการพยายามไปบังคับจิตไม่ให้คิด อันนี้เป็นความเข้าใจที่ติดมากับผู้คนนะ ว่าเวลามาเจริญสติมาทำสมาธิหรือมาทำกรรมฐานเนี่ย คนจะคิดถึงการไปบังคับจิตไม่ให้คิด อันนี้เป็นความเข้าใจที่สร้างปัญหามาก ซึ่งมันก็เป็นอาการสุดโต่งอย่างหนึ่งนะไอ้ตอนไม่ปฏิบัติก็ปล่อยใจลอยฟุ้งซ่านไปทุกทิศทุกทาง แต่พอจะมาปฏิบัติเข้าเนี่ยก็เบี่ยงไปอีกทางนึงคือไปห้ามความคิด บังคับจิตไม่ให้คิด นี่เป็นทางสุดโต่งสองทางนะซึ่งควรเลี่ยง ปล่อยใจให้ลอยก็ไม่ถูก พยายามบังคับจิตไม่ให้คิดมันก็ไม่ใช่ เพราะว่าประการที่สำคัญคือเราไม่สามารถจะห้ามจิตไม่ให้คิดได้เลย แม้แต่จะรู้ว่ามันจะคิดอะไรอีกหนึ่งนาทีข้างหน้าเรายังไม่รู้เลย ลองดูนะอีกหนึ่งนาทีข้างหน้าเนี่ยเราจะคิดอะไรเรายังไม่รู้เลย และแม้เราตั้งใจว่าจะไม่คิดอะไรเลยเนี่ยใน5นาทีต่อจากนี้ไป ก็ไม่มีใครทำได้ ไม่ทันถึง5นาทีอ้าวคิดไปแล้ว คิดไปโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ตั้งใจจะห้ามความคิดเนี่ย สุดท้ายก็รู้สึกผิดหวังรู้สึกหงุดหงิดเพราะมันทำไม่ได้ ลองมาฝึกทางสายกลางดู ก็คือไม่ใช่เผลอ แล้วก็ไม่เพ่ง เผลอปล่อยใจลอยก็ไม่ใช่ บังคับจิตหรือเพ่งดักจ้องความคิดก็ไม่ใช่ ทางสายกลางคือว่า แค่รู้รู้ทัน แต่หลายคนเนี่ยก็จะติดนะติดนิสัยหรือติดความเข้าใจว่ามันต้องห้ามความคิด เพราะอะไรนะเพราะว่ามีความเข้าใจว่า ถ้าไม่คิดเนี่ยจิตจึงจะสงบ อยากให้จิตสงบ มันก็จะคิดเลยนะว่าจะต้องไม่ให้มีความคิดเกิดขึ้นในใจ จะไม่ให้มีความคิดเกิดขึ้นนะทำงานก็ต้องห้ามมัน ให้ความเข้าใจผิดนะว่าความสงบเกิดขึ้นได้เมื่อจิตไม่คิด ที่มันเข้าใจผิดเพราะว่าไม่มีทางที่จิตจะไม่คิดนะ แต่ถึงแม้มันคิดเนี่ยเราก็สามารถจะสัมผัสความสงบได้นะ แทนที่จะบังคับจิตไม่ให้คิดนะ หรือไม่ให้จิตมีความคิดเลยเนี่ยลองคิดให้น้อยลงจะดีกว่า แทนที่จะไม่คิดเลยนะลอง ตั้งเป้าไว้คิดให้มันน้อยลง แล้วคิดให้น้อยลงเนี่ยมันอยู่ในวิสัยที่ทำได้นะถ้าเรารู้ทันความคิด การเจริญสติที่นี่เนี่ยเราไม่ได้ฝึกไม่ให้คิด เราไม่ได้เน้นการห้ามความคิด ไม่สนับสนุนเลยนะการห้ามความคิดนะ หลวงพ่อเทียนนั่นก็พูดอยู่เสมอนะว่าอย่าห้ามคิดอย่าห้ามคิด แต่ให้รู้ทันความคิด ถ้าเรารู้ทันความคิดบ่อยๆเนี่ยมันจะคิดน้อยลง แล้วพอคิดน้อยลงเนี่ยนะมันก็จะเกิดความสงบตามมาได้ง่ายขึ้น มันอยู่ในวิสัยที่จะทำได้นะ ดีกว่าการที่จะให้จิตไม่คิดเลยหรือว่าความคิดเป็นศูนย์ อันนี้มันเป็นไปไม่ได้ ที่สำคัญคือว่า เราไม่ได้ฝึกเพื่อให้จิตสงบด้วยการไม่คิด ความสงบเนี่ยมันเป็นแค่ผลพลอยได้หรือว่าไม่ใช่วัตถุประสงค์หลัก วัตถุประสงค์หลักคือให้มีความรู้สึกตัวให้มีสติ นะขีดเส้นใต้ไว้ดีๆนะเราไม่ได้ฝึกเพื่อความสงบนะโดยเพราะสงบที่เกิดจากการไม่คิดหรือไม่มีความคิด แต่เรามาฝึกเพื่อให้เกิดความรู้สึกตัว ให้มีสติ ให้รู้ทันความคิดรู้ทันอารมณ์ ไอ้ความคิดเนี่ยแม้เราห้ามมันไม่ได้นะแต่เรารู้ทันมันได้นะ และเพียงแค่รู้ทันมันเนี่ยมันก็ทำให้ความคิดที่เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจเนี่ย มันทำอะไรจิตใจเราไม่ได้ มันมาครอบงำจิตไม่ได้เพราะ ทันทีที่เรารู้ทันนะ มันก็เจือจางหรือสลายหายไปเลย เพราะทันทีที่เรารู้ทันเนี่ยมันก็เกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา ไอ้ความรู้สึกตัวเนี่ยมันเป็นปฏิปักษ์หรือสิ่งตรงข้ามกับความหลงนะ และความหลงนี่แหละเนี่ยก็คือบ่อเกิดของความคิดฟุ้งซ่าน มันเหมือนกับไฟนะเปลวไฟมันต้องอาศัยออกซิเจน ไอ้ความคิดฟุ้งซ่านหรืออารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ความโกรธความเกลียดความเครียดความทุกข์ พวกนี้มันเกิดจากความหลง หลงเมื่อไหร่นะ มันก็เกิดขึ้นได้ง่ายมาก แต่ถ้าเกิดว่า มีความรู้สึกตัวขึ้นมาแทนที่ ก็เหมือนกับไฟที่มันขาดออกซิเจน เมื่อความหลงหมดไปความคิดปรุงแต่งก็เกิดขึ้นไม่ได้ แต่การที่เราจะรู้ทันความคิดได้เนี่ยนะ มันต้องเริ่มต้นจากการที่เรามา รู้สึกเวลากายเคลื่อนไหวก่อน รู้สึกเวลากายเคลื่อนไหว ก่อนที่เราจะรู้ใจหรือรู้ทันความคิดเนี่ย มันต้องมาฝึกให้มารู้กายก่อน รู้กายคือรู้เมื่อกายเคลื่อนไหวหรือรู้สึกเมื่อกายเคลื่อนไหว เราจะรู้สึกว่ากายเคลื่อนไหวเนี่ยก็ต่อเมื่อใจมันอยู่กับเนื้อกับตัวหรือว่ามีความรู้สึกตัว ถ้าใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยมันก็ไม่เกิดความรู้สึกว่ากายเคลื่อนไหว ลองสังเกตดูเวลาใจลอยแล้วเราเดินจงกรมขณะที่เราใจลอยเนี่ยมันจะไม่รู้สึกเลยนะว่ากำลังเดินอยู่ หรือใจลอยขณะที่กำลังยกมือสร้างจังหวะเนี่ย ในช่วงขณะนั้นเองจะไม่รู้สึกเลยนะว่ามือขยื่นขยับ เพราะว่าใจเนี่ยมันไปอยู่กับความคิดแล้ว มันจมหายเข้าไปในโลกแห่งความคิดแล้ว ตอนนั้นเรียกว่าใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวก็เลยไม่รู้สึกตัว นั้นจะต้องฝึกให้ใจมาอยู่กับกายก่อน หรือให้ใจมารู้กายก่อน เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ท่านก็จะบอกว่าให้มารู้กายก่อนนะอย่าเพิ่งไปสนใจความคิด อย่าไปสนใจความคิดมันจะคิดมากคิดน้อยช่างมันนะ อย่าไปคิดทำอะไรความคิดนั้น ให้มารู้กายก่อน นะ ให้มารู้กาย แต่ก็นั่นแหละนะรู้กายไม่ได้แปลว่าเอาใจไปเพ่งที่เท้าไม่ได้เอาใจไปเพ่งที่มือ คำว่ารู้กายเนี่ยมันหมายถึงการรู้ตัวทั่วพร้อม นะรู้ตัวทั่วพร้อม ให้มันรู้สึกเบาๆถ้าเราเอาจิตไปเพ่งที่เท้าเอาจิตไปเพ่งที่มือมันก็จะรู้ตัวเฉพาะจุด ไอ้รู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ยมันก็คือว่าใจนี้ไม่ได้ไปเพ่ง ไม่ได้ไปจดจ่อส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ไอ้ต้องถอยออกมาสักหน่อย เหมือนกับถ้าเราไปอยู่ใกล้เราก็เห็นแค่บางส่วนของร่างกาย ถ้าอยู่ใกล้มากก็อาจจะเห็นแค่มืออาจจะเห็นแค่เท้า แต่ถ้าเราถอยออกมาหน่อยก็จะเห็นทั้งตัว ใจที่ไม่ไปแนบแน่นอยู่กับเท้าไม่แนบแน่นอยู่กับลมหายใจไม่แนบแน่นอยู่กับมือเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะรู้สึกตัวทั่วพร้อมได้ ถอยออกมาสักหน่อยนะ อย่าไปจดจ่อให้มันแนบแน่นเกินไป แล้วพอระวังใจถูกเนี่ยมันก็จะเริ่มรู้กาย เดินก็รู้สึกว่าเดิน ยกมือก็รู้สึกว่ายกมือ ต่อไปเวลาเราพลิกมือไปพลิกมือมามันก็รู้สึกว่ามือพลิกแต่ไม่ได้รู้แค่นั้นถึงเวลากระพริบตากลืนน้ำลายมันก็รู้ เพราะใจเนี่ยมันไม่ได้ไปจดจ่อที่มือถ้าไปจดจ่อที่มือเนี่ยกระพริบตากลืนน้ำลายมันก็ไม่รู้หรอก แต่กระพริบตากลืนน้ำลายรู้ก็ต่อเมื่อมันเกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ฝึกให้รู้กายก่อนนะ ทำใจสบายๆแล้วต่อไปเนี่ยมันก็จะ รู้ทันความคิด